นี่คือผลลัพธ์นะครับ หลังจากที่ผมได้เติมไฟแบตเตอรี่ไปนะครับ ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นแบตเก่านะครับ เป็นแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองอ่ะ เริ่มชาร์จใหม่นะครับ ชาร์จให้ดูนะครับ ก็คือเราจะหนีบที่ขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วก็หนีบที่ขั้วลบตามนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยเสียบให้ดูนะครับ ก่อนที่จะจะชาร์จนะครับ หนีบขั้วบวกแล้วตามด้วยขั้วลบนะครับสังเกตนะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ นั่นหมายความว่าแบตลูกนี้นะครับ ไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยไฟนี้จะแบ่งเป็นสี่ดวงนะครับ ดวงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระพริบหนึ่งดวงหมายความว่าไฟยังไม่เต็มนะครับ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำการชาร์จไว้นะครับ นี่นะครับ ก็คือโดยการ เดี๋ยวชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเช็คให้ดูนะครับ คือไฟนี่ต้องติดสี่ดวงนะครับ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ สนใจอุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับ คลิกสินค้าในตะกร้าได้เลยนะครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ คลิกในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ